สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทย จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง3เวลาประมาณเที่ยง 15เป็นต้นไปนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมพุทธศักราช 2567 คู่แรกนั้นก็จะเป็นปราบไพรี ส.สว่างยิม พบกับทางด้านขุนเดช ส.วังเสือพิกัดน้ำหนัก107 ปอนด์ คู่ที่2ก็จะเป็นเพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันเหน่งเป็นมวยรอบนะครับ พบกับทางด้านชูทรัพย์ ส.สละชีพพิกัดน้ำหนัก120 ปอนด์ คู่ที่3ก็จะเป็นเด่นพยัคฆ์เด็ดเพชรสีทองวันนี้แก้มืออีกครั้งกับทางด้านโมฮอค เงาะบางกะปิพิกัดน้ำหนัก139 ปอนด์ และปิดท้ายรายการด้วยสรันบอง ส.ทรงธรรม พิกัดน้ำหนัก116 ปอนด์นะครับพบกับทางด้านรถถังน้อย เสือบาส99นี่คือคู่มวยในวันนี้ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นปราบไพรีมา107 ปอนด์ต่อพิกัดขุนเดชมา 108.6 ลดไป 1.6 ชูทรัพย์ กับทางด้านเพชรเจ้าพระยาเพชรเจ้าพระยามา 119.8 ขาดไป 0.2 ชูทรัพย์มา 119.6 ขาดไป 0.4 เดชพยัคฆ์มา 139.6 ลดไป 0.6 ส่วนโมฮอคมา 139 ปอนด์ต่อพิกัดสรันบองนะครับมาที่4นะครับสรันบองมา 115.6 ขาดไป 0.4 รถถังน้อยมา 115.8 ขาดไป 0.2 นี่คือน้ำหนักมวยเมื่อเช้านะครับต่อไปมาดูราคาเรทนะครับ คู่แรกนั้นปราบไพรีเป็นต่อ 54 เพชรเจ้าพระยากับชูทรัพย์เพชรเจ้าพระยาเป็นต่อ 54 เด่นพยัคฆ์กับโมฮอคนะครับ เรทเปิดใครต่อรองสรันบองรถถังน้อยสรันบองเป็นต่ออยู่ที่54นี่คือราคาเรทวันนี้ราคาเรทเบียดนะครับแฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดครับ @PK24 เป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัติสิ่งดีที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ที่ตรงนี้ราคาเรทเปิดมาก่อนวันชก2วัน3วันเลยนะครับ ช่อง3ช่อง7 4เข้าไปดูเข้าไปจดข้อมูลไว้แล้วนำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก ราคาเรทก่อนมวยชกและราคาสดๆจากขอบเวที ไหลต่อไหลลองมาทางไหนเราก็จะรู้เห็นด้วยตนเองนะครับอยากดูตอนไหนเข้าไปดูได้เลยฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าไปขอบคุณเพื่อสมัครได้เลยแล้วก็ที่ตรงนี้นะครับ ราคา100 ละบาท200 ละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบางทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้ แล้วก็แฟนคลับจะเป็นพี่น้องร่วมใจขาย SPK24 นะครับเป็นกลุ่มไลน์ที่มีข้อมูลมวยมีฟอร์มการชกมีน้ำหนักมีราคาเรท มีมวยรักมวยชอบจากเกจิอาจารย์หลายๆท่านแล้วก็มีราคาสดๆจากขอบเวทีส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย อยากเป็นพี่น้องร่วมใจขายนี้บันทึกเบอร์ผมนะครับ093 0050480 ก็จะขึ้นไลน์ทักมาได้เลยบอกว่าอยากเป็นพี่น้องร่วมใจคา SPK24 พวกเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเดี๋ยวนี้มีพี่น้องร่วมใจคาอยู่ 2,700 กว่าท่านนะครับ ต่อไปมาดูมารักมาชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นปราบไพรีเขาในแข็งแกร่งจาก โคราชส่วนขุนเดชนี่ก็ประเภทนอกได้ในดีเช่นเดียวกัน กระดูกก็ไม่เป็นรองที่สูงด้วยแต่ผมยังชอบไปที่ปราบไพรีก็รัดมัดตีเหนียวหนึบแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้ ราคาเดชเปิดมาแค่54แต่ว่าเป็นทีเด็ดในรายการครับ เปิดหัวมาทำทุนเลยปราบไพรีสอสว่างยิม มาดูคู่ที่2ครับเพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันเหน่งเมื่อรอบนะครับเจอกับชูทรัพย์เดชเปิดมาทางด้านเพชรเจ้าพระยาเป็นต่ออยู่ที่54เพชรเจ้าพระยาในประเภทหนักแรงทุกลูกหมัดหนักศอกคมฟอร์มดีส่วนชูทรัพย์นี่กระดูกดีแข็งแกร่งแข็งแรง หน้าเสือก็ไม่เป็นรองวันนี้ เรทเปิดมาเป็นรองครับเป็นทีเด็ดอีกตัวนะครับชูทรัพย์สอสลาชีพต้นไม่พลาดโดนหมัดล่วงหล่น ปลายปลายลงทุนรองเบียดเข่าในท้ายๆน่าจะเอาอยู่ น่าจะพลิกแสงเข้าไปได้สำเร็จ คู่ที่3ก็เด่นพยัคฆ์เด็ดเพชรสีทองนะครับนักชกจากเมืองอุบล แข้งขวาเนียนเดินจับเดินตีแข้งซ้ายก็หนักแรง เจอโมฮอคนี่เขาในแข็งแกร่งกระดูกดีหน้าเสือดีคู่นี้ก็ชกกันมาทางด้านโมฮอคเบียดชนะมา วันนี้ผมชอบที่เด่นพยัคฆ์เด็ดเพชรสีทองน่าจะแก้มือล้างแค้นได้สำเร็จคู่นี้เบียด แต่ว่ามีลุ้นอยู่ที่แข้งขวากับหมัดขวาวันนี้น่าติดตามครับน่าลงทุนรอง ปิดท้ายรายการด้วยสรันบองมวยจากกัมพูชาเจอกับรถถังน้อยมวยจากเขมรครับกัมพูชาเจอเขมรวันนี้เจอกันเอง หนักแรงทุกลูกฟอร์มสด อาวุธหนักแรงแต่ผมก็ยังชอบที่ความมั่นคง ความหนักแรงของรถถังน้อยน่าลงทุนรองครับวันนี้ สรุปมวยรักมันมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกเปิดมาที่เด็ดในรายการ ปราบไพรีซอสว่างยิมเข้าในแข็งแกร่งแทงลึกแทงแรง น่าจะชนะได้ไม่ยาก คู่ที่2รองไปที่ ชูทรัพย์สอสลาชีพไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นชายชายอัดเข่ากระจาย คู่ที่3รองที่เด่นพยัคฆ์เด็ดเพชรสีทองวันนี้น่าจะแก้มือ ล้างแค้นได้สำเร็จและปิดท้ายรายการโดยคู่ส่งแขก กัมพูชาเจอเขมรนะครับสลันบองรถถังน้อยรถถังน้อยมั่นคงกว่าหนักแรงกว่าวันนี้น่าติดตาม ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ